ใช้ไดนามิกนะครับไม่ใช่หมึกไอ้นี่นะเพราะว่า
โอ้ย
ข้างนอกก็ใช้หมึกดีๆหน่อยแต่ว่าไม่ใช้ยาชาเพราะทนกลมบอกทนได้ชอบความเจ็บปวด
อืม
ไม่เจ็บใช่ป่ะ
สวัสดีครับผม ก็จะมาพูดเรื่องรอยสักที่หน้าผมครับผม ที่สักออกมาแล้วแล้วก็ กว่าจะได้กว่าจะเสร็จก็ สามครั้งครับผมสามรอบแล้วก็เป็นรอยสักที่แบบว่า มันไม่ค่อยชัดแล้วผมก็สักอยู่แล้วเรื่องเรื่องผมสักอยู่แล้วแล้วก็เส้นมันจางแล้ว หมึกมันจาง มันเป็นหมึกหมึกแบบผสม ผสมน้ำข้างในเรือนจำ
ส่วนใหญ่พวกพวกในคุกเขาก็มาทำข้างนอกกันทั้งนั้นนะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับผมส่วนมากก็มาทำข้างนอกกัน พวกในคุกอ่ะเพราะว่าข้างนอกหมึกหมึกจะหมึกจะเข้มกว่า
หมึกสำหรับสักโดยเฉพาะ
ใช่ถามว่า
เกือบเกือบทุกคนนะที่ผมเห็นน่ะ
ใช่เกือบทุกคนน่ะ
มันมามันมาย้ำเส้นด้านนอกเอาไม่งั้นมันก็จะเป็นแบบลางๆจางๆ
ใช่ ลางๆจางๆแล้วก็บอกว่า กากอย่างนี้ลายกากงู้นอย่างนี้อย่างนี้
มันไม่เหมือนกันนะอันอันนั้นมันเสียเสียเสียเงินสักกับช่างข้างนอกกับกับลายสักช่างในคุกหมึกในคุกมันไม่เหมือนกัน
เออ ใช่ มัน ไม่เหมือนกัน มึงในคุกแตกต่างกัน แล้วก็ ที่ที่ที่ได้ก็เจ็บมาก โอ้เจ็บตั้งสามรอบรอบที่สองก็ยังไม่เสร็จ ไม่ไหวจริงๆเจ็บ
ทีแรกกะให้เสร็จวันแรกเลยใช่ป่ะ
<laughs> ขายเสร็จเลยทีเดียวเจ็บมาก ไม่ไหว ไปทีสองก็ไม่เสร็จเหลือหน่อยอีกก็มาทีที่สามถึงจะเสร็จแล้วก็รอลอกเนี่ย สามครั้งก็โอ้โหอาทิตย์หนึ่งผมไม่ฟอกหน้าเลยนะไม่เอาสบู่ฟอกหน้าเลย
มันฟอกได้
แต่จริงๆเราฟอกได้แต่ผมอ่ะมันแสบแล้วมันเจ็บแล้วเวลาฟอกไปกลัวมันกลัวมันอักเสบหรืออะไรเงี้ย มันเจ็บมากอ่ะ
เน่าเลยดิดีนะไม่ได้ออกไปไหนใช่ป่ะ
นะ ไม่ออกไปไหนเลยอยู่แต่บ้าน แล้วก็ที่บอกว่าย้ำๆไว้ก็คือว่าอย่าไปสักนะครับผมที่หน้า อย่างของผมว่ามันมีอยู่แล้ว
ทั้งที่หน้าที่ตัวแหละ
ใช่
ถ้าเลือกได้อย่าไปสักดีกว่าอืม
อย่าอย่าไปสักเลยนะครับผมเพราะว่า
พลาดเลยทำงานก็ยากอะไรก็ยาก
ใช่ทำงานก็ยากสมัครงานก็ยากครับผม แต่ที่ที่ผมบอกนี่คือว่าผมสักมาแล้วถามว่าโดนแม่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 ด่าไหมแม่ว่าไหมก็แม่ก็ว่าแต่ผมก็บอกอย่างนี้แหละว่ามันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้ว
แค่ทำให้มันดีขึ้น
เออทำให้มันดีขึ้นให้มันดูเห็นชัดๆขึ้น เป็นรอยสักที่แบบว่า สามครั้งครับผมแค่ที่หน้านะสามครั้งกว่าจะเสร็จ
ครั้งละครั้งละอาทิตย์
ครั้งละอาทิตย์
เอ้ย สัก
ไออาทิตย์ละครั้ง
เอออาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้งให้แผลหายเจ็บด้วย เบอร์ตอนแรกกะว่าจะเอาทั้งหน้าให้เสร็จให้ได้อะแต่มันไปไม่ไหวมันเจ็บครับ <laughs> เจ็บมากเข็มแทงเนื้อถ้าใครบอกไม่เจ็บนะ โอ้ ผมไม่เชื่อเลย แล้วผมก็สอนเลยนะ ว่าอย่าไปเชื่อว่าไม่เจ็บอ่ะ
เอ้ยแต่ว่าข้างนอกเดี๋ยวนี้เขามียา
เออยาชา
ยาชาอยู่
แต่ถามว่าเจ็บไหมเจ็บนะแต่ถ้าไม่ใช้ยาชาเจ็บนะ เพราะผมไม่เคยใช้ยาชาไง
แต่แล้วกรมว่าสักเครื่องกับสักมืออันไหนเจ็บกว่า
ผมว่าน่าจะเป็นมือมั้งครับผม
มือเหรอ
ใช่เครื่องมันไวกว่าเครื่องน่าจะไวกว่า
อ๋อเครื่องเครื่องมันไม่มีแรงกระแทกกดเข็มลงไปไง
ใช่มันไม่มีแรงแรงกดแรงกระแทก
แต่แต่ให้ผมคิดผมคิดว่าเครื่องน่าจะเจ็บกว่า
ผมว่ามือเจ็บกว่า
เพราะเพราะเพราะว่ามือมือมือมันก็ลงเข็มตับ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 แต่แต่ว่าเครื่องมันถี่เลยมันแอดแอดแบบเนี้ย
อ่า ใช่มันไว
เหมือนกับเอาเหมือนเหมือนสับถี่ๆอ่ะแต่ว่า
ใช่
อันนี้ไม่รู้ต้องลองถามผู้รู้คนอื่นว่า
ใช่ผมถ้ามือมันจะกดน้ำหนักลงไปเลย
แต่มันไม่ถี่ไง
มันไม่ที
เออแต่ว่าไม่รู้แบบไหนมันจะเจ็บ
แต่ว่ามันเจ็บนะผมว่ามันเจ็บกว่าน่าเจ็บกว่าเครื่อง มือน่าเจ็บกว่าอยู่ที่น้ำหนักมือด้วย
อืมเราฝากอะไรถึงน้องๆที่กำ
ก็
ที่อยากจะสัก
อยากจะสักก็ เน้นๆแล้วก็แนะนำเลยนะว่าจะไปสัก มัน มันมันยากในการที่ว่าจะ ทั้งทั้งจะสื่อ ทั้งจะเห็นให้เห็นเราเห็นความดีเราอย่างเงี้ย ทั้งทั้งที่จะไปสมัครงานหรือว่า
ต่อให้เป็นสักข้างนอกเขา
ข้าราชการอะไรเงี้ย
มันก็ดูไม่ดี
ใช่มันลำบาก เอาง่ายๆว่าเป็นเรื่องไหนจะญาติพี่น้องไหนจะพ่อแม่
มันอาจจะดูเท่แค่ช่วงเวลาชีวิตหนึ่งนะ
อ่าใช่ แล้วตอนแก่อีกล่ะ
ช่วง ช่วงวัยรุ่นหรืออาจจะช่วง่เพื่อนๆหรืออาจจะช่วงสังคมหนึ่งช่วงชีวิตหนึ่ง
ใช ใช่ครับผม
แต่พอไปนานๆมันมันไม่ดีหรอก
ไม่น่าจะดีแต่ทีนี้ว่าผมมันทำมาแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมครับ
ถ้าอยากสักจริงๆก็อย่าสักล้นออกมาสักแค่ในร่มผ้าที่มันพอปกปิดได้
เพราะว่า ใช่ใช่ครับผมถ้าอยากสักก็ ในร่มผ้า
ก็พอ อืมก็พอแล้ว
เป็นอักขระเอออย่างเงี้ย
บางทีสักไปแล้วอาจจะมาเสียใจอีกช่วงชีวิตหนึ่งหรืออีกช่วงอายุหนึ่ง
ที่หลังอะไรเงี้ย ใช่ใช่ใช่ แต่บางคนมันอยู่บางคนมันอยู่ที่เขาชอบเราก็ไม่รู้จะว่าเขายังไงใช่ไหมเราไปว่าเขาไม่ได้มันมัน
อืม
มันเป็นสิทธิของเขาอีกด้วย
บางคนสักไปแล้วก็
แต่ที่ว่าแนะนำก็คือว่าเตือนเตือนว่าก็ปัญหาการงานทำยาก คนคนดูมันก็จะมองว่าคนคุกคนขี้คุก
พอไปเปลี่ยนช่วงช่วงสังคมที่เราอยู่ช่วงแบบ ตอนแรกเลยที่เราสักเพราะเราไปอยู่กับพวกเด็กแว้นหรือกลุ่มแก๊งสักหรือกลุ่ม chopper อะไรแบบเนี้ยเราก็เลยอยากสักแต่พอเรา
อ่าประมาณนี้อ่า
อีกหน่อยเราถึงเวลาพอเปลี่ยนเป็นวัยทำงานหรือวัย
อ่า
วัยเลี้ยงลูกอะไรแบบเนี้ยมันก็จะ
วัยโตแล้วคิดได้แล้ว
คิดอีกแบบหนึ่งโอ้ไม่น่าสักเลยกูอะไรแบบนี้ไงมันก็แก้ไขลำบากแล้ว
เออไม่น่าสักแล้ว ใช่ ประมาณเนี้ยครับผมฝากไว้ด้วย ในคลิปนี้ แล้วก็ เจ็บจริงๆครับผม ไม่เคยโม้ครับ เจ็บเจ็บจริงๆครับ
ทำไมไม่ใช้ยาชาอ่ะก็อยู่อยู่ข้างนอกทำไมไม่ใช้ยาชา
ก็ ก็อยากจะใช้นะ แต่ว่ามันมันแค่นิดหน่อยเอง
ไม่ใช่วันนั้นถามช่างแล้วช่างบอกว่ายาชามันต้องแรปคือต้องเอาต้องเอาพลาสติกมาพัน
อ่าเขาที่คนทาน
แล้วสักที่หน้ามันจะพันยังไง
ใช่
ช่างบอกแบบนี้
ประมาณนี้มั้ง
ก็เลยสักสดไปเลย
สักสดไปเลย แต่ก็พอทนพอทนมาจนถึงขนาดเนี้ย
อืม
พอทนได้ครับผม
พอทนได้ครับผม
ก็ไม่ได้อะไรมากมาย
เมื่อก่อนผมนึกว่ายาชาก็แค่เอามาป้ายๆเฉยๆอ๋อมันต้องห่อพลาสติกด้วยเหรอ
อ่า ห่อพลาสติก
กลมรู้ป่ะหรือว่าไม่รู้
แว็ก รู้แบบพ่นก็มี
พ่นเหรอ
อ่าแบบพ่นก็มี
แล้ว
ฉีดเป็นสเปรย์พ่นได้อะ
เราต้องห่อป่ะ
อันนั้นไม่ต้องห่อก็ได้
เหรอ
เห็นมันมีแบบใช้เครื่องสักนะ
แล้วทำไมวัน
ใช้สเปรย์พ่นใส่
วันนั้นถามช่างช่างบอกว่ามันต้องห่อต้องแรป
ห่อต้องแรป
อืม ผม
ไม่รู้แล้วแล้วแต่ยาชาที่เขาใช้
ผมก็งงเฮ้ยกลมมันเป็นมัน มันคงแรปไม่ได้หรอกมันร้องเพลงมันยังเพี้ยนอยู่เลยแล้วมันจะแรปได้ไง
<laughs>
ก็เลยไม่เอาดีกว่า
อ่าประมาณนี้ ก็รู้สึกว่าเจ็บ แล้วก็ แต่มันก็พอทนได้ พอผ่านมาได้ เพราะว่ามันก็หายเจ็บแล้วเนี่ย
เดี๋ยว คนบ้าอะไรสักแล้วแล้วไปสักที่หน้าแล้วก็ไม่อาบเอ้ยไม่ล้างหน้าด้วย
ไม่ล้างหน้าไม่ฟอกสบู่ ประมาณเนี้ย
<laughs> โดนได้
ก็
แล้วแต่ความเชื่อนะ
ใช่แล้วแต่ความเชื่อ อย่างผมว่ามันอักเสบอยู่มันเจ็บอยู่เงี้ย มันเป็นแผลอยู่เราไม่ไม่กล้าฟอกเงี้ยใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวไปไปดูคลิปกันเลยดีกว่า
อ่า ไปดูคลิปกันต่อดีกว่าครับ
เพราะว่าเราเก็บภาพมานิดๆหน่อยๆนะขอขอดูรอยหน่อย
เก็บภาพมาให้ดูครับผม ใกล้ๆเลยครับผม
ก็ สัก รอยเดิมย้ำเส้น
ใช่ครับผมรอยเดิมย้ำเส้นครับ
ผมเห็นพวกยูทูบเบอร์ดังๆเขาก็ย้ำกันหมดแหละไม่งั้นมันจะเป็น เป็นแบบเนี้ยไปดูไปไปดูพวกพวกที่สัก
เป็นปื้อ
สักเก่าๆไอ้สักสักจากข้างในมาพวกยูทูบเบอร์ดังๆก็จะเป็น ลายเส้นแบบนี้หมด มันจะ จางไปหมดแล้ว
ๆอาจจะจาง ส่วนมากจะมาย้ำกันข้างนอก
ใช่ โอเค
ย้ำย้ำเส้นกันข้างนอกส่วนมาก ก็ ดูกันชัดๆเห็นกันชัดๆส่วนมากก็ที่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 เห็นเนี่ยก็จะจางมันลงมาเยอะแล้วจางจาง
อันนี้สักอาจารย์ข้างนอกหรือสักข้างใน
จากจางข้างนอก
ข้างนอกเหรอ
ครับ
เฮ้ยทำไมข้างนอกก็จางอะเพราะว่านานๆไปมันก็จางอยู่ดีเหรอ
จางครับผม
อืม โอเคไปดูภาพคลิปเก่าๆกันดีกว่า
ก็ ใส่แทงลายเส้นที่หน้าหน่อยครับผม
แทงทำไมมันก็เต็มแล้วเนี่ย
ก็คือว่าเขาบอกว่าลาย ลายเราหมึกเหลือๆหมึกขี้กากอะไรประมาณนี้
ไม่ใช่หรอก ในคุกมันก็เป็นเป็นแบบนี้หมดแหละ
อ่า
ในคุกที่เห็นมันเข้มๆเขาสักเพิ่มข้างเติมข้างนอกกันทั้งนั้นแหละ
ใช่เขาบอกว่า
ถ้าในคุกลายมันเส้นสีมันเป็นแบบนี้หมดแหละ
ตากล้องเรางามเขาบอก
อ๋อแต่ว่าจะจะเติมหน่อยเหรอ
อ๋อ
เติมหน่อยด้วยหมึก
เติมหน่อยเติมหน่อย
หมึกอะไรวะเนี่ยไดหมึกหมึก Dynamic Made in ยู เอส เอ
ยู เอส เอ นะ
จะได้เจ้มจนเหรอ
เต็มต้นเต็มต้น
แล้วให้ใครตักให้อาจารย์เหนียง
จานเนียงครับผม โอเค
อาจารย์เหนียงผู้เชี่ยวชาญ
โอ้
ถ้าใคร ถ้าใครสนใจ
ไปอ่ะ
อาจารย์เหนียงก็ติดต่อกรมได้นะ
ก็งาม
เติม เติมเต้นเหรอ
เติมเส้นครับผม
โอเค ไม่เจ็บปะดินอนยิ้มเนี่ยใช่ป่ะ
สบาย สบายสบาย เจ็บนิดนึง อ๋อเจ็บนิดหน่อย อืม
กรมผมผมถ่ายคลิปอยู่นะเนี่ยทำไมไม่ใช้ยาชาเดี๋ยวนี้ข้างนอกยาชามีเยอะแยะ อากรม ไม่เจ็บใช่ป่ะทนได้ใช่ป่ะ
เดี๋ยว
บอกเขายังว่าไม่ไม่ได้ใช้หมึกเหลือใช้ได dynamic ใช้ dynamic
ใช้ไดนามิกนะครับไม่ใช่หมึกไอ้นี่นะเพราะว่า
โอ้ย
ข้างนอกก็ใช้หมึกดีๆหน่อยแต่ว่าไม่ใช้ยาชาเพราะทนกรมบอกทนได้ชอบความเจ็บปวด
อืม โอ้
ไม่เจ็บใช่ป่ะ
เจ้า ไม่ใช่
ยังหัวเราะได้อยู่เลยเพราะว่าไม่เจ็บ หัวเราะได้เพราะว่าไม่เจ็บโธ่ <laughs> ขาเป็นไรอ่ะ คันเหรอ พอแล้วเหรอ
พอแล้วครับผม
ทำไมอ่ะ
เจ็บครับ
เจ็บที่ไหนสั่งสั่งมาทั้งตัวแบบนี้จะร้องเจ็บได้ไง
เจ็บแล้วครับผม ได้ประมาณนี้ครับผม
ครึ่งหนึ่งเหรอ
เบอร์ครึ่งหนึ่งก่อน
ย้ำเส้นเดิมใช่ไหม
ย้ำเส้นเดินครึ่งก่อน
แล้วก็เงา
ด้านนี้ถ้าฝั่งนี้
ฝั่งนี้
เออ
สีหายเลยเส้นดำปุ๊บสีหายไปเลยว่ะ
อ่าเส้นดำปุ๊บสีหายเลย
เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้องให้เสร็จนะกลม
ครับผม อาทิตย์หน้าน่าจะเสร็จครับผม
เจ็บ ไม่ให้สัมภาษณ์นะเพราะว่าเจ็บใช่ป่ะ
เจ็บครับน้ำตาไหลมาถึงนี่แล้ว
น้ำตาไหลลงไปในหูเลยเหรอ
โอ้โห
นี่อาจารย์เหนียงพระประแดง
น้ำตาไหลเป็นหมูครับ
อาจารย์ คือย้ำเส้นเส้นเดิมให้มันเข้มเนาะ
เข้มครับ
เป็นไง
เจ็บครับผม นี่เดินเดินโค้งเฉยๆครับผม
น้ำตาไหลเลยเหรอ
น้ำตาไหลเลยครับ
เดินเดินเส้นเดิมนะ
เดินเส้นเดิมครับ
เส้นเดิมไม่ได้สักเพิ่ม
ไม่ได้สักเพิ่ม
นี่อาจารย์เหนียงแล้วอาอาจารย์เหนียงมีมีช่องทางติดต่อไหม
อ๋อตอนนี้ก็ติดต่อกับกรมหน้าลายไปก่อนครับ
แล้วก็เฟซชื่อเฟซอะไรนะ
ติด มี Facebook ไหม
Facebook มีครับ สิงห์พรหมครับ
อ๋อ
สินสินพรม
ครับภาษาอังกฤษ S I N G P R O M ครับ
ภาษา อังกฤษ
S I N G P R O M
ครับ
ถ้า งานสัก ก็อาจารย์เนี่ย สักมือสักเครื่องได้ยัง
มือครับ
มืออย่างเดียวเท่านั้นมือ เส้นคม
ไม่มีหน้าร้านครับ
ไม่มีหน้าร้าน
ไม่เจ็บด้วยใช่ไหม
ก็ประมาณหนึ่งครับ เข็มแทงเนื้อครับ
เออเข็มแทงเนื้อมันเจ็บอยู่แล้วล่ะ
เจ็บอยู่แล้วครับผม
อืม โอเค
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ดูหน่อย ความหล่อของกลมเพิ่มขึ้นว่ะ เฮ้ยยศด้านนี้ด้านนี้ ไม่ใช่หันหน้ามาด้านนี้เออมันมัน อ๋อ มีหนวดแล้วหล่อแล้ว ไม่เจ็บเลยเนาะ
โอ้โหน้ำตาไหลเลยครับ
อาจารย์เนี่ยมือเบามากใช่ป่ะ
โอ้โหมีคนบอกว่าหนักมากครับ
<laughs>
ขอพระไอ้ยขอกระดาษทิชชู่หน่อยเช็ดน้ำตาหน่อย
เช็ดน้ำตาเหรอ
เช็ดน้ำตา
ดีใจที่ได้รอยสัก
โอ้ เจ็บสิครับน้ำตาไหล
เม้มเม้มเม้ม
มีแต่เลือด
อืม
เสร็จจบย้ำเส้นเดิมแล้วก็ เติมเติมหนวด
จำนวน
เติมหนวดย้ำเส้นเดิม
แล้วก็
ถ้าเกิดชอบก็ อย่าลืม
ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วย แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาครับผมถ้ามีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์เข้ามาครับผมเกี่ยวกับเรื่องลายสักก็ได้เกี่ยวกับเรื่องเงาสักก็ได้หรือว่า เกี่ยวกับเรื่องลงสีก็ได้หรือว่างานมือก็ได้งานเครื่องก็ได้ คอมเมนต์เข้ามาเลยครับผมมีอะไรที่ไหนดีๆก็คอมเมนต์เข้ามาครับผมฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ